ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ กลุ่ม Connection ดีโดยมูลนิธิคนดีสมุทรปราการพร้อมสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคและพันธมิตรเปิดศูนย์การเรียนรู้สีเขียวเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในเขตตำบลบางเมืองท่านใดสนใจสามารถเดินทางไปชมโครงการและเป็ดปากน้ำได้บริเวณสนามซ้อมทีมฟุตบอลสมุทรปราการ FC โดยโครงการศูนย์การเรียนรู้สีเขียวเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนจะเป็นพื้นที่ให้ประชาชนทั่วไปเด็กเยาวชนในพื้นที่ได้มาศึกษาเรียนรู้การทำเกษตรกรตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงและโคกหนองนาโมเดลพร้อมกันนี้มีบริการให้น้องๆหนูๆได้เลี้ยงอาหารหมูหว่านต้นข้าวเลี้ยงปลาให้อาหารเป็ดปากน้ำสายพันธุ์ที่หายากที่ใกล้สูญพันธุ์ด้วย ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสประชุมมาตรการกวดขันการเล่นดอกไม้เพลิงการจุดและปล่อยพลุตะไลโคมลอยโคมไฟโคมควันในช่วงเทศกาลลอยกระทงกำชับให้ทุกอำเภอคิกออฟลงพื้นที่สำรวจตรวจสอบสร้างความรับรู้ให้กับผู้ประกอบการที่จำหน่ายพลุตะไลและมีไว้ครอบครองพลุประทัดดอกไม้เพลิงให้ดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายตลอดจนเข้าตรวจสอบสถานที่โกดังเก็บวัตถุดังกล่าวให้ดำเนินการถูกต้องตามระเบียบกฎหมายด้วย อีกทั้งขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาและระมัดระวังการจุดปล่อยโคมลอยโดยให้กำหนดโซนในการปล่อยเพื่อป้องกันไม่ให้ไปตกในพื้นที่บ้านเรือนของประชาชน ดร.อดิศัย โพธารมิกพร้อมคณะและคณะศิษย์ลูกนอกวังเป็นประธานในงานทอดกฐินที่วัดพุทธพรหมยานจังหวัดฉะเชิงเทราบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานคึกคักบางคนแต่งตัวจำลองมาเป็นนางฟ้านางรำรำหน้าขบวนแห่ประชันกันเต้นรำกันอย่างสนุกไม่มีใครยอมใครกฐินครั้งนี้จะนำไปสร้างพระมหาเจดีย์สร้างอุโบสถแก้วซื้อที่ดินชำระหนี้สงฆ์และค่าใช้จ่ายต่างๆซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งแรงศรัทธาของผู้คนที่หลั่งไหลมาร่วมงานมหากฐินล้านกองล้านดวงใจล้านความดีกันอย่างล้นหลามกับยอดกฐินที่ได้สูงสุดถึง108กว่าล้านบาท ที่วัดธรรมปัญญาตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกพระครูสุธรรมปัญญาวุฒิเจ้าอาวาสวัดธรรมปัญญาพร้อมคณะกรรมการจัดพิธีทอดกฐินสามัคคีโดยมีคุณจันทรไหลงามนักธุรกิจโรงงานปลาร้าจังหวัดชัยนาทมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมคณะศิษยานุศิษย์ทั่วสารทิศมาร่วมในงานกันจำนวนมากภายในงานมีดนตรีเครื่องแห่มีนางรำมีศิลปินตลกอย่างโหน่งชะชะช่าและประชาชนที่ทราบข่าวก็มาร่วมกันถือต้นกฐินสามัคคีเดินแห่รอบพระอุโบสถ3รอบแต่ในการนี้ก็มีศิษยานุศิษย์และประชาชนเดินรอบโบสถ์เป็นขบวนยาวมากจนล้นออกมานอกโบสถ์และเป็นการสร้างสีสันให้กับทางวัดเป็นแบบนี้ทุกปี วัดธรรมปัญญาเป็นวัดเก่าแก่อายุเกิน 100 ปี มีหลวงพ่อเสาห้าภายในอุโบสถ ความพิเศษของโบสถ์ที่ชาวบ้านนิยมมาทำบุญ คือมีบ่อน้ำอยู่ใต้โบสถ์ เป็นบ่อน้ำที่ไม่แห้ง ใครที่ศรัทธาก็จะมาลอดโบสถ์ไหว้พระทำบุญ โดยเฉพาะหลวงพ่อเสาห้า ที่ใครๆก็สามารถมาสักการะกราบไหว้บูชาได้ตลอด 24 ชั่วโมง นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะผู้บริหารเยี่ยมชมความคืบหน้าการก่อสร้างหอศิลปวัฒนธรรมเมืองน่านและแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมล้านนาตะวันออก โดยมีนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน คุณบรรทูลล่ำซำรองประธานมูลนิธิรักป่าน่าน และคณะให้การต้อนรับ พร้อมให้ข้อมูลการก่อสร้างโครงการที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ 9 ไร่ 1 งาน 11 ตารางวาทั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนของพลเมืองน่าน ผ่านการรับรู้ เรียนรู้ และนำไปใช้อย่างเข้าใจ ส่งเสริมการจ้างงานในพื้นที่ สร้างโอกาสความเสมอภาค เพื่อมุ่งสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบสำคัญของประเทศไทยต่อไป ผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์ รักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงแถลงข่าวปมนักการเมืองสอเสือ ส่งผู้เรียนและเข้าสอบแทนในวิชาภาษาอังกฤษ โดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ 6-7 มีนาคม พ.ศ. 2564 ซึ่งผลการสอบสวนของคณะกรรมการชุดแรกพบว่ามีมูลความจริง เช่นพบหลักฐานว่ามีบุคคลเข้ามานั่งสอบและเซ็นชื่อแทนนักการเมืองคนดังกล่าวหลายครั้ง ต่อมาคณะกรรมการบริหารงานมหาวิทยาลัย หรือที่สอบสวนต่อในยุคของอธิการบดีอีกคนหนึ่ง มีมติให้ยุติเรื่องนี้ในปี 2565 ตนจึงมีคำสั่งให้มีการตรวจสอบการสั่งยุติสอบเรื่องดังกล่าวว่าเป็นการยุติเรื่องโดยชอบหรือไม่ หากยุติเรื่องมิชอบ จะส่งไปให้ที่ประชุมผู้บริหารพิจารณาดำเนินการต่อไป พร้อมยืนยันว่าการรื้อเรื่องนี้ขึ้นมาใหม่ ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองภายในมหาวิทยาลัย และไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้ง หรือเช็คบิลกัน เพราะตนเองยังมีความรักความผูกพันกับอดีตอธิการบดี แม้จะมีเรื่องฟ้องร้องกันไปหลายเรื่องก็ตาม นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานประชุมซักซ้อมแนวทางการดำเนินมาตรการเขตมลพิษต่ำในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยกล่าวว่าการห้ามรถบรรทุกวิ่งแต่ก่อนเป็นการห้ามตามช่วงเวลา แต่ครั้งนี้เราห้ามวงใหญ่ขึ้น และห้ามเฉพาะรถที่คิดว่าปล่อยมลพิษ ดังนั้นรายใดทำดีอยู่แล้วก็วิ่งได้ เป็นคนละรูปแบบกัน รูปแบบนี้จะเป็นการสร้างแรงจูงใจให้คนมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ดูแลเครื่องยนต์ ปรับเปลี่ยนคุณภาพเครื่องยนต์ให้ดีขึ้น ต้องเรียนว่าไม่ได้เกี่ยวกับประชาชนทั่วไป เกี่ยวเฉพาะกับผู้ประกอบการ ซึ่งผู้ประกอบการเองก็จะมีหน้าที่ต้องทำตามกฎหมายหลายเรื่องอยู่ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเล็กๆเรื่องหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาได้ สำหรับประชาชนทั่วไปก็ขอฝากไว้2เรื่อง คือเรื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ไส้กรองน้ำมันเครื่องตัวเองให้ดี คงต้องดูแลทั้งหมด ไม่ใช่รถดีเซลอย่างเดียว ส่วนเรื่องที่2ก็คือการ work from home โดยสามารถเข้ามาเป็นเครือข่ายของเรา ปัจจุบันมีเครือข่ายอยู่ประมาณ 50,000 กว่าคน ถ้าเราประกาศ work from home ก็อาจจะเป็นการลดใช้รถยนต์ส่วนตัว อยู่กับบ้านทำงานจากบ้าน หรือว่าใช้รถสาธารณะที่ไม่ปล่อยมลพิษ สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน DTF DFT ชุดกีฬาเสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม 0830706560 สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ